โอ้ยโอ้ย ใครใครเจ็บใครเจ็บ พ่อเจ็บหรือหนูเจ็บเนี่ย พอพอสลบแล้ว สลบแล้วสลบแล้วพอสลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ๊ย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 
หัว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 พ่อค่ะ ดูดูแม่แม่ดู โอ้ยโอ้ยจะแกะได้ไหมพ่อ อีกอันหนึ่ง โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกขนุนลูกขนุน
ขนุนลูกขนุนนู่นไปจัดการเลยลูกเออเออหัวเออ เออหัวเออ แกลูกนี่มา เออพ่อโดนนะ พ่อโดนแล้วเต็มเต็ม พ่อโดนแล้วเต็มเต็ม เออเออเออ ใช่โอ้ยโทรศัพท์ฉัน ใช่ค่ะเป็นแฝดเป็นแฝดโอ้
แหว
ดูดูแม่ เหนื่อยไหมพ่อ พ่อโดนโดนลูกเหยียบเมื่อกี้เป็นรู้สึกยังไง โอเคใช่ไหม
เป็นเรื่องปกติ
อ๋อเป็นเรื่องปกติค่ะ โดนโดนลูกสาวเขาเหยียบหัว ขายาวเป็น ตัวผู้ โอ้โหใครเมื่อกี้ใครเมื่อกี้เหยียบหัวพ่อเมื่อกี้ใครเหยียบตรงไหนเมื่อกี้พ่อเหยียบตรงไหน เหยียบตรงไหนเมื่อกี้ โมโหพ่อไง
ดูดูค่อยๆค่อยๆลงด้วยนะฉลาดด้วยนะ
เต่าได้มา
ดู ที่หัวตำเลยเอ้า
ปั้นลูกแฝดไหมคะ เต่า เต่าเหรอ ใช่ไหม
อะไร
อะไรแม่เบิร์นพี่เบิร์นบอกว่าอ่ะพี่แนนแนนพี่แนนบอกว่าอะไรนะพี่พี่ลีได้มา ปั้นลูกแฝดไหมคะ
ปั้นปั้นปั้นลูก
ปั้น
มันจะมีพี่อยู่คนหนึ่งเขามาจากนครราชสีมา
อ๋อเขามาปั้นเหรอ
เขาจะมาปั้นลูกแต่ยังเราไม่เราเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาวันไหนเขาไม่ได้เตรียมของมา
อ๋อ อ๋อมี รอเก้ามีหลายเชือกมีประมาณสิบเอ็ดเชือกค่ะ ไปทำงานหมดแล้วไปทำงานในเมือง
แล้วเรากินขนมปังได้ยัง
ยังค่ะ
กินให้กินอะไรอ่ะ
น้องก็กินนมแม่ค่ะ
นม
อันนี้แตงเขาน้องก็ฝึกให้กิน
ป้อนหัดป้อนนี้ครับ จามเก็บเร็วเก็บ
พวกช้างใหญ่ๆตั้งแต่อายุสิบห้า สิบสองขึ้นไปก็คือนอน กลางคืนค่ะประมาณ สองสาม ชั่วโมง คืนหนึ่งเขาไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคะก็นอนแค่เวลา
โอ้โหน้ำนมแม่เยอะแน่เลย มันใหญ่อยู่กุ้งเลิกเลิกเลย
นี่อยู่ที่พเนียดของช้างค่ะพเนียดของช้างอยุธยา
ถ้าพี่ชื่อตามป้าย